สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับอ่าเพลงประกอบซีรีส์ปิ่นภักดิ์นะครับกับเพลงหยาดเพชรนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งขับร้องโดยน้องแก้มวิชญาณีเปียกลิ่นของเรานะครับทุกคนของเราใช่ว่าของเราเนาะนะครับอ่าหลังจากที่เราแอบได้ยินเพลงนี้เนาะจากในตัว Official Trailer ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตอนแรกก็เอ๊ะเสียงใครเนาะเสียงใครเนาะอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าอ่ะหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้ให้อ่ะมา educate มาแบบให้ความรู้เนาะว่าแบบอ่ะเป็นเสียงของแก้มเนาะนะครับซึ่งเราก็แบบแอบไปหาข้อมูลมาว่าอ่ะมี เอ็ม วี หรือยังแต่ก็คือตอนนั้นที่ที่เราได้ยินครั้งแรกตอนนั้นอ่ะคือยังเนาะแต่แบบว่าคือมันดีมากๆเลยอ่ะขนาดเราได้ฟังแวบๆใน trailer นะด้วยภาพประกอบด้วยน้ำเสียงด้วยอ่าด้วยองค์ประกอบต่างๆอ่ะในในตัว trailer ในซีนซีนนั้นอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราขนลุกแล้วก็คือแบบเรารู้รู้สึกดีใจที่เขาเอาเพลงนี้มาใช้สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะทุกคนเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นอีกอ่า feeling หนึ่งที่เหมือนเราจะได้จริงๆอ่ะเป็นเพลงที่ <laughs> เราอ่ะก็คุ้นเคยกับมันมาดีนะทุกคนเป็นเพลงจะบอกว่าเป็นเพลงยุคเราไม่ใช่เป็นเพลงอ่ายุคคุณพ่อคุณแม่เราซึ่งเราก็แบบคุ้นเคยกับเพลงนี้มานั่นแหละนะครับพอได้เห็นเขานำมาใช้ประกอบซีรีส์เนาะแล้วเป็นซีรีส์เรื่องนี้ปิ่นภักดิ์เนี่ยแล้วก็ด้วยอ่าเพลงที่มันขึ้นมาตอน trailer เนี่ยคือมันใช่เลยอ่ะมันเหมาะมากๆนะครับแต่วันนี้เราจะได้ดูแบบไอ้เราจะได้ดู เอ็ม วี แล้วก็จะได้ฟังแบบเต็มๆซึ่งใน เอ็ม วี ไม่แน่ใจว่าจะมีอ่าซีนไหนฉากไหนในซีรีส์เข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวก็ต้องไปติดตามกันเนาะนะครับสำหรับอ่า เอ็ม วี เพลงหยาดเพชรนะครับเพลงประกอบซีรีส์เรื่องปิ่นภักดิ์นะครับทุกคนสามารถเข้าไปรับฟังกันได้นะครับเข้าไปรับชมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจซีรีส์แล้วก็น้องแก้มกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ Idol Factory Official นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูกันนะครับว่าเหมือนเดิมยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะและเดี๋ยวยังไงถ้าใครอยากจะ support นะครับ <laughs> ก็สามารถ donate ได้นะครับหรือจะส่ง Super Thanks ส่งขอบคุณนะครับหรือจะสมัคร Membership นะครับก็ยินดีมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปฟังเพลงหยาดเพชรนะครับเพลงประกอบซีรีส์อ่าปิ่นภักดิ์จากน้องแก้มวิชญาณีกันเลยดีกว่าครับ อือหือ แล้วเป็นแบบ ออร์เคสตราใช่ไหม
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
โอ้โห ขนลุก ขนลุก
หวาน
อือหือ
ปานน้ำพึ่งเดือนห้า
หวานคือหวาน
หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา
อือหือ
จากฟ้า หรือไร
โอ้ย ซีนนี้สวย
หยาดมาแล้ว
อือหือ ขนลุก
ช้ำสอง ปล่อยคนทั้งโลกร้องไห้
อือหือ อือหือ
หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล การผูกพัน แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้า คงไว้วัน ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน
อือหือ
มิอาจกลั้น
ทุกคำ
น้ำตา อาลัย
เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว
มือ หยาดเพชรแก้ ว เพลอ รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละออง
ละออง
ผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
อือหือ โคตรดี อืม ไปไป โอ้โห
มือคว้า หยาดเพชรแก้ว
คุณพระ
เพลอ
โอ้โห
รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองผ่องใส แม้อยู่ในความมืดมน แม้อยู่ใน ความมืดมน
อยากจะ <laughs> ลุกขึ้นไปตบมือดังๆ อือหือ โคตรดีอ่ะ <laughs> โคตรดีเลยอ่ะ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับอ่าเพลงประกอบซีรีส์นะครับอ่า เรื่องปิ่นภักดิ์นะครับกับเพลงหยาดเพชรนะครับโดยน้องแก้มวิชญาณีนะทุกคน โอ้โห <laughs> คือขนลุกขนพองทั้งทั้งทั้งเพลงทุกคน เนาะด้วยอ่ะความเป็นแก้มวิชญาณีคือเราไม่ได้ห่วงเรื่องของการ ร้องใดๆอยู่แล้วอ่ะเออแต่ก็ไม่คิดว่า อ่าสมมุติถ้า <laughs> ใคร นะก็สำหรับใครที่เคยได้ฟัง original นะครับ <laughs> เหมือนกับเราเนาะก็ มันเป็นเพลงที่ อ่า ก็อย่างที่บอกแหละมันเป็นเพลงสมัยพ่อแม่เราเนาะแต่เราก็แบบ ทันอยู่ <laughs> ได้ฟังนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเอ่อ original ขับร้องโดยคุณชรินทร์นันทนาครนะครับที่อ่า เหมือน เคยได้ยินมานะว่าเพลงนี้ เขียนโดย ท่านชาลีอินทรวิจิตรนะครับแล้วก็ร่วมร่วมกับคุณ สมานกาญจนาผลินนะครับทุกคนแล้วก็ให้คุณ คุณคุณอาชรินทร์นันทนาครเป็นเป็นผู้ขับร้องเนาะซึ่งเหมือนคุณอาก็เวลาขับร้องอ่ะเขาก็ เหมือนกับว่าเพลงนี้มอบให้กับภรรยาเขาซึ่ง มันเป็นสตอรี่ที่ดีงามมากเลยทุกคนต้องต้องไป ลองหาฟังดูแล้วก็ลอง <laughs> ดู แล้วพอบอกว่าพอมาเข้ากับอ่าบรรยากาศของซีรีส์กับภาพใน เอ็ม วี อย่างเงี้ยมันมันได้ความรู้สึกแปลกใหม่ไปอีกแบบนึงซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนซึ่ง พอ ถูกออกมาถ่ายทอดโดยแก้มวิชญาณีเนาะมันก็ มันถึงอ่ะ แล้วอย่างที่บอกว่าเขาเลือกใช้เพลงมาประกอบซีรีส์เรื่องนี้แบบดีเลยอ่ะเพราะ เวลาที่เนี่ยดูทั้ง หูก็ฟัง ตาก็มองเนาะ ด้วยด้วยความที่แบบว่าเราเรารู้จักเพลงนี้อยู่แล้ว แล้วเรื่องของเนื้อพงเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็แบบตอนนี้เราก็สามารถแบบตอนดูก็ concentrate เสียงแก้มกับตัว เอ็ม วี ได้เลยอ่ะเออ คือแก้ม เดี๋ยวพูดขอพูดถึงเรื่องการร้องก่อนเนาะคือน้องแก้มเนี่ย เก็บทุกคำเลยอ่ะ อันไหนแสดง อันไหนคือสามารถใส่รายละเอียดเข้าไปได้คือเขาใส่เกือบทุกคำเลยอ่ะทุกคน ต้องลองไปลองรีฟังดูนะ เพราะว่าเราแบบไม่สามารถเอามาพูดได้ทุกจุดเนาะเพราะว่าเกือบทุกคำจริงที่แบบบางคำเนี่ยเหมือนจะจบแต่น้องไม่จบน้องก็ยังแบบว่ามีเอื้อนมี improvise อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วนะด้วยความเป็นแก้มอ่ะท่อน high note ท่อนสูงอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมาไงทุกคน แล้วก็มันก็ไม่หยุดเหมือนเป็นสไตล์เขาไปแล้วอ่ะเวลาที่เขาน้องขึ้นอ่ะมันก็จะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยทำให้แบบคนดูอย่างเราก็คือ คนฟังอย่างเราคือขนลุกประกอบกับเพลงประกอบกับภาพที่เราได้เห็นใน เอ็ม วี เนาะซึ่งเขาก็ตัดบางซีนแหละจากที่ในซีรีส์มาให้เราดู ซึ่งบางซีนเราก็ยังไม่เห็นใน Official Trailer นะ เราก็ได้มาเห็นในในใน เอ็ม วี นี้นะครับ ก็เป็นโมเมนต์ต่างๆเนาะนะครับกับอ่าระหว่างท่านหญิงกับคุณหญิง อันนี้จำถูกว่ะ <laughs> ท่านหญิงกับคุณหญิง อ่า น่าจะถูกนะครับ ก็ได้เห็นโมเมนต์ต่างๆ แล้วมันก็นะ sync กับอ่าอารมณ์ในในเนื้อเพลงเนาะที่แบบว่าเหมือนเขาก็จะให้เราเห็นโมเมนต์ซึ่งมันก็จะ peak ขึ้นเรื่อยๆ peak ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างหนึ่งที่เราก็ชอบเนาะเพราะว่าด้วยความเป็นพรีนกับเบกกี้เนาะพอเวลาที่มาสวมชุดเนี่ยชุดอะไรแบบพีเรียดย้อนยุคอะไรเงี้ยมันเข้ากันเลยอ่ะถึงถึงตัวเบกกี้เองเนี่ยเขาจะมีหน้าตาแบบเป็นเป็นความฝรั่งเนาะแต่ก็เหมือนซีเรื่องนี้เขาก็จะอ้างอ้างอิงว่าตัวละครนี้น่าจะเป็นลูกครึ่งแหละแล้วก็แต่เวลาน้องใส่แบบเป็นพีเรียดย้อนยุคมาในสไตล์เนี้ยน่ารักจังเลย แล้วเหมือนจะมีแบบ part ที่แบบว่าน้องเรียนด้วยใช่ป่ะก็ดูแบบแก่นๆนิดๆเหมือนกันนะเออนะครับแล้วเราก็ยังได้เห็นตัวละครอื่นๆเพิ่มมากขึ้นเหมือนเห็นมีคุณแคทริยาอิงลิชด้วยใช่ป่ะเนาะนะครับก็น่าจะเป็นแม่ท่านหญิงไหมเพราะว่าน่าจะฝรั่งเหมือนกัน <laughs> น่าจะออกทางฝรั่งเหมือนกันอาจอาจจะใช่นะครับใดๆคือเพลงดีมากต้องขอบคุณเลยที่แบบเลือกเพลงนี้มาแล้วก็ขอบคุณที่ทำ เอ็ม วี ออกมาให้เราได้ได้ดูเนาะแล้วด้วยอย่างอ่ะอันนี้กลับมาเรื่องของ เอ็ม วี ต่อเนาะ <laughs> ด้วย ชุดแก้ม ที่ยืนอยู่บนเวทีนั้นแล้วก็ร้องแล้วก็การที่แบบว่า ใส่อารมณ์เข้าไปกับเนื้อเพลงเนาะแล้วข้างหลังก็คือเหมือนเป็นจะเป็นวงเครื่องสายไม่ไม่แน่ใจว่าอ่าวงประมาณนี้จะเรียกออเคสตราหรือเปล่าแต่ก็คือดนตรีดีมาก ดนตรีต้องดีดีมากๆเลยนะครับอันนี้ อ่าเรียบเรียงดนตรีนะครับโดยคุณปวีณนะครับวงรัตน์เนาะแล้วก็เครื่องสายก็โดยคุณปวีณแล้วก็คุณสมัชชานะครับเครื่องเป่าก็คือคุณ อ่า โลแล้วอ่านผิดเราต้องขอโทษด้วยนะครับ ชัพพวิทย์ ชัพพวิทย์ นะเออนะครับแล้วก็มีวาทยากรโดยคุณสมัชชานะครับผสมเสียงก็คุณเป็ดปวีณนะครับแล้วก็บันทึกเสียงที่สตูดิโอยี่สิบแปดกรุงเทพนะครับทุกคน คือก็จะมีเครื่องสายเครื่องเป่าแหละนะครับซึ่ง พอมา อ่ารวมอยู่กับเสียงแก้มแล้วคือ ดีดีจริงๆรวมไปกับภาพที่เราเห็นใน เอ็ม วี แล้วมันก็ยิ่งดีมากๆเลยนะครับทุกคนก็เข้าไปรับชมกันได้นะครับสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้นะครับก็ในช่อง YouTube ของ Idol Factory Official นะครับไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับน้องแก้มแล้วก็ ทีมงานที่เกี่ยวข้องในการผลิตเพลงเพลงนี้กับ เอ็ม วี ชุดนี้ออกมานะครับก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับส่วนซีรีส์ปิ่นภักดิ์นะครับทุกคนก็ใกล้นะครับใกล้จะได้ดูกันเลยนะทุกคนนะครับก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะครับทางช่อง Workpoint นะครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ Idol Factory Official นะครับทุกคนก็จะเริ่มตอนแรกนะครับวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมนี้แล้วอีกไม่กี่วันเราก็จะได้ดูละประมาณ นั่นแหละไม่กี่วัน <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับก็สำหรับอ่า ซีรีส์ปิ่นภักดิ์นะครับก็อย่าพลาดนะฮะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะเหมือนเดิมยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ความมืดมน